ไปแล้วครับไปครับไป
เอามา
ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้ลากรถไถครับผมครับโอ้ย
ทีนี้เจ็บมากวัว
ตอนนี้เอาโฟวิวครับผมมาลาก รถไถเล็กครับ
ตา
โอ้ยไปแล้วครับไป
แน่นอน แม่งแรงไป
ไปครับไปครับไปเลยออกแล้วครับออกแล้ว
ที่ลงไปก็แรง
แจ๋ว สุดยอดครับ
ต่อยหน้าวะ
ถอย
ต่อยอย่างเดียว
นี่ยังมีถอยนะครับถอยเข้ามาครับถอยเข้ามานี่
ถอยท้าทายถอยท้าทาย นี่เอก โอ้
แดดอะไรมึงก็ดูดิ นู่นมึงดูท้องฟ้าหนูครึ้มเลยเนี่ย
กลับได้ไงวะ
โอ้ยแน่นอนเลย
กลับไปน่าอยู่ความมึนเลย
โอ้โห แน่นอน ทางเละตุ้มเปะนะครับ จะมาหยอกข้าวโพดหยอกไม่ได้ครับกลับบ้านอย่างเดียวครับผม